สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในส่วนของ ฟังก์ชัน ในโปรแกรม SketchUp นะครับ ฟังก์ชันที่เราเอาไว้ใช้สร้างความสัมพันธ์ใน ในการสร้าง Dynamic Component นะครับ ก็จะอยู่ในหมวดเดิมนะครับ เป็นหมวดจัดการข้อความนะ หมวด ตัวแปร ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ฟังก์ชันตัวสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับหมวดนี้นะ ก็เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ดึงเอาตัวเลข ออกมาจากข้อความนะครับ จริงๆมันน่าจะต้องดึงสามารถดึงตัวเลขออกมาไม่ว่าตัวเลขจะอยู่ด้านหน้า หรือด้านหลังข้อความนะครับ แต่ ตัวนี้เท่าที่ผมใช้งานนะถ้าตัวเลขอยู่ด้านหน้าข้อความนะครับ มันจะสามารถดึงออกมาได้นะ แต่ถ้าตัวเลขมันอยู่ ด้านหลังนะครับ มันก็จะไม่สามารถดึงออกมาได้นะ เดี๋ยวเราลองมา ใช้งานกันดูนะครับ พิมพ์เท่ากับนะครับนำฟังก์ชันเข้ามา ก็จะมีการใส่อยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือข้อความ ที่เราต้องการดึงเอาตัวเลขนะคลิกเข้าไปนะครับ กด enter นะ ตัวนี้มันจะโชว์เป็นศูนย์นะครับ เนื่องจากว่า ข้อความที่ผมใส่เข้ามาตัวเลขมันอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ถ้าผม ใส่ตัวเลขเข้าไปด้านหน้านะครับ นะมันก็จะดึงเอาตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าของข้อความนะครับ ออกมาให้เรานะ ซึ่งมันอาจจะสมกับตัวอักษรอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็จะดึงเอาเฉพาะตัวเลขนะครับ นะ แต่ข้อเสียของมันมันคือดึงดึงเอาได้เฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ถ้าตัวเลขอยู่ด้านหลังมันก็ไม่ได้นะ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ แต่ผมไม่ยังไม่เคยได้ใช้เลยนะครับสำหรับฟังก์ชันตัวนี้นะ ก็ในหมวดนี้นะครับก็คงจบเพียงเท่านี้นะ ในหมวดต่อไปเราจะมาดูในส่วนของ หมวด ฟังก์ชัน SketchUp นะครับ นะ สำหรับหมวดนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ